สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ บอกว่าคำเดียวอีกละ เปิดคลิปมานี่ทุกคลิปสิมีคำนี้ นี่เราก็อยู่ที่บ้านนะคะเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่ได้ไปหาพี่บิ๊กนะคะ ตอนนี้พี่บิ๊กน่าจะกำลังอาบน้ำ ว่าจะถ่ายคลิปกับคุณพ่อนะคะ แต่ว่าตื่นมาก็ไม่เห็นคุณพ่อแล้วนะคะ โอ้ยว่าสิกินข้าวแบบกินข้าวเที่ยงนำกัน แต่ว่าคือตอนนี้อะ 10 โมง แต่ว่าว่าจะกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แต่ว่าก็เฮาก็น่าจะแบบว่ากลับแล้วล่ะ ออกเดินทางแล้วล่ะ ก่อนที่สิเที่ยง ก็เลยว่าสิตื่นมาแบบไปถ่ายคลิปกับพ่อ พ่อก็ไม่อยู่นะคะ น่าจะไปเฮ็ดงานมั้ง เพราะว่าเมื่อวานนี้หนูคุยกับพ่อ หนูมาหาพ่อแล้วพ่อก็บอกว่ามื้ออื่นพ่อสิแบบไปเฮ็ดงานอยู่บ้านหมู่ ไปแบบใกล้ๆนี่ล่ะจ้ะ แต่มันก็บ่ค่อยไกลปานใดดอก แต่ว่ามันก็อยู่ละแวกบ้านนะคะ ก็จะต้อง มันเป็นขาวๆไหม แล้วมันเป็นขาวๆไหม ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ไม่มีอะไรทำเลยนะคะ ดูชุดนะคะ ชุดแบบรัดรูปรัดอะไร อุ้ย ไม่เปียกอะ แป๊บนึงนะคะ อาจจะปวดหัวนิดนึง บางคอมเมนต์นะคะ จะถามว่าทำไมแบบชอบรีดผมนะคะ ก็เพราะว่า อยากให้ทุกคนมาเบิ่งคลิปนี้ก็เพราะว่าแบบเรารีบนะคะ เรารีบในการถ่ายคลิป เราสิได้มีคลิปลง แล้วกะรีบในตอนนั้น เพราะว่าหนูก็ต้องไปเลี้ยงน้องนาริตะนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ คันรีดได้ก็รีดไปเลยไม่เป็นไรนะคะ บางคนเขาอาจจะแบบไม่อยากให้เรารีดอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนค่ะ ตั้งกล้องกับท่านในสื่ออยู่ โอเค แบบนี้นะกันนะคะ มากินข้าว มันไม่อยากกินดอกนะ ยังกะขาสองแก๊บ ยังไม่รู้ คลิปนี้แบบว่าไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่มานั่งกินข้าวกินอะไร หน้าก็สด มันก็ตื่น อาบน้ำแล้ว ไอ้บิ๊กบอกว่า 10 โมงออกมาเลย แต่ว่าพี่บิ๊กยังไม่ตื่นนะคะ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ ไปนอนเฟซ ขอกินไก่หน่อยนะทุกคน กินข้าวนะ ถ้าไม่กินมีเสียงใช่ไหม เห็นพี่โกกิทำคลิปกินไปเล่าไปอะ น่าสนุกดี บ่อยากยำแล้วมีเสียงอะไรยันว่าแบบว่าเป็นคนไม่มีมารยาทนะคะ แต่ว่า มันมีเสียงอะ อยู่คนเดียวมันก็มีเสียงนะคะ แต่ว่าถ้าแบบถ่ายคลิปโอ๊ยผม กินไก่มาสักหน่อยนึง ที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยค่ะ นากิ้งก็คือแม่เลี้ยงหนูก็คือเขาเริ่มสิไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าๆนะคะ ประมาณ8 โมงเช้านะคะ แต่ว่าใบเตย นอนหลับน่าจะนอนอยู่ แต่มันบ่ถ่ายนำแบบ ไม่ต้องหันกล้องนะคะมันสลัดทูน่านะคะ ก็คือมีทูน่ามีน้ำสลัด มีแครอท สับปะรด ก็อะไรไม่รู้นะคะ ก็ทูน่าจะกับสลัด กับทูน่ากับน้ำสลัดก็จะเป็นเขาเรียกว่าสลัดนะ ไม่รู้ว่าทำให้อ้วนหรือว่าทำให้อะไรนะคะ ก็กินเฉยๆ ก็ไม่รู้นะคะแบบว่ามันแต่มันแซ่บดิพี่น้องแซ่บมากเลย มากินอันนี้มากกว่าไข่ปลา ชอบซื้อมาเยอะๆนะคะ นี่มันอร่อยดิ <laughs> กินอะไรมันก็อิ่มมันได้หลายอยู่ดิ วันนี้ทำการแสดงที่บ้านพี่ใหม่พัชรีนะคะแต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดใดอุบลหรือบ่หรืออยู่ขอนแก่น แต่ว่าดีใจนะคะ แบบมักพี่ใหม่พัชรีแห้งแบบเราตลกเราแบบเรา friendly แล้วนิสัยดี น่าเบื่อไหม มึงผ้าม่านงามๆพ่อเป็นคนเลือกผ้าม่าน พ่อเป็นคนเฮ็ดห้องนี้นะคะ แบบว่าไม่ได้จ้างผู้ใดเลย เพราะก็จะเป็นป่าค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าต้องตื่นแต่เช้านะคะ ถ้านอนห้องนี้ เพราะว่าผ้าม่านมันแสงเยอะมากดู ตื่นเลยต้องนอนต่อ ไม่มีใครอยู่จริงๆ เมียว
โอ้
ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อนะคะ พ่อมาแล้วอ่ะ ไปได้ละจะไปได้สวัสดีก่อน
พริกสวัสดีครับ สีไปเฮ็ดก้อยปลาสู้ให้เจ้ากินครับ
พ่อมาเฮ็ดหยังนี่
มาเอาผักมาเอาพริก
ไปได้มา
เน่าฮะเรียกก้อยปลาอยู่เฮียนลูกนาย
ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า เว้นระยะห่าง
ครับอยู่นี่บ่ไปนั่งอยู่นี่มันกินกันที่ซุมื้ออยู่แล้ว
อ๋อจ้าแต่ว่าหนูอ่ะไม่อยากไป <laughs> ไปเลยบ่เป็นหยัง
ทำไมล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็แค่นี้ละพ่อ พ่อกันหน้าตาเหมือนหนูนี่ละ <laughs> นี่เสียกอกแกกก็เห็นพ่ออยู่ด้วย พ่อจะไปเฮ็ดกับเขาวอยู่ข้างนอกนะคะ ไปกินกับหมู่กับพวกนี่ละจ้ะแต่ว่าก็แค่กับคนบ้านเดียวกันเนาะ แต่ว่าหนูไม่อยากไปนะคะ กันไว้ดีที่สุด เออก็เห็นพ่ออยู่ดอกเนาะ ก็แค่นั้นแหละค่ะพ่อ ไม่เอากับเขานี่เสียงกอกแกกก็เลยยังออกไปเบิ่งก็ได้เห็นมุมพ่อ ก็เลยเห็นพ่อนำ แต่อยู่นี่ก็ดีนะคะหนูว่า นี่มันก็แบบว่าส่วนตัวเฮาเนาะคือเฮาก็แบบเฮ็ดหยังก็ได้อะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เห็นพ่อแต่ว่าเห็นนิดเดียวเอาจริง เห็นนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพ่อฟ้าวนะคะ แล้วก็พ่อต้องไปเฮ็ดกับข้าวให้เขากินแต่ว่า ก็เข้าใจพ่ออยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไว้คลิปหน้ากลับมาบ้านใหม่ ก็มาถ่ายกับพ่อนะคะถ่ายพ่อโดนๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลองกินอันนี้ก่อน